สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นนะครับ ซึ่งท้องถิ่นในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกประธานสภาท้องถิ่น แทนตำแหน่งที่ว่างนะครับ กรณีที่ประธานสภาลาออกไปนะครับ หรือว่าว่างด้วยกรณีใดๆก็ตามนะครับ จะมีวิธีการในการเลือกประธานสภาอย่างไรนะครับ และกรณีนี้เนี่ยประธานสภาลาออกไปโดยที่ไม่มีรองประธานสภาด้วยนะครับ ก็คือ ทั้งประธานสภาและรองประธานสภาเนี่ยว่างทั้งสองตำแหน่งจะมีวิธีการในการเลือกอย่างไรสำหรับในรายละเอียดเนี่ยนะครับ การเลือกประธานสภาและรองประธานสภาแทนตำแหน่งที่ว่างเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีแรกก็คือ กรณีที่อยู่นะว่างกรณีที่อยู่นอกสมัยประชุมสภานะครับ และก็ว่างกรณีที่อยู่ในสมัยประชุมก็จะแตกต่างกันนะครับ เรามาดูที่กรณีนอกสมัยประชุมสภากันก่อนนะครับ ก็คือไม่มีสมัยประชุม กรณีนี้นะครับ ให้นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ หรืออาจจะเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ได้นะครับ ตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ กรณีเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยสมาชิกก็ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนที่มีอยู่นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นสมาชิกก็ต้องมีจำนวนตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยยื่นความประสงค์นะครับ ยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัด หรือยื่นต่อนายอำเภอ ตรงนี้แล้วแต่กรณีนะครับ เป็นผู้เปิดประชุมสภาท้องถิ่น เปิดประชุมสมัยวิสามัญนะครับ แล้วก็ทำการเรียกและก็นัดประชุม และก็เปิดประชุมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอ เป็นผู้เรียกและนัดประชุมนะครับ แล้วก็เปิดประชุมด้วย อันนี้เป็นกรณีนอกสมัยประชุมนะครับ ก็เป็นการขอเปิดสมัยวิสามัญในการเลือกประธานสภาและรองประธานสภานะครับ ทีนี้ถ้าอยู่ในสมัยประชุมเนี่ยนะครับ แล้วประธานสภากับรองประธานสภาว่างลงนะครับ ตรงนี้ก็ให้นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ย ก็คือ กรณีสมาชิกเนี่ยนะครับ กฎหมายจัดตั้งไม่ได้กำหนดจำนวนเอาไว้นะครับ ลงชื่อ เพื่อเปิด เพื่อขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญ นะครับ แล้วก็ยื่นความประสงค์ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอเนี่ยขอให้เรียกและนัดประชุมสภาท้องถิ่นและก็เปิดการประชุม นะครับ อันนี้กรณีอยู่ในสมัยประชุมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เลขานุการสภาท้องถิ่น เชิญสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้ที่มีอาวุโส ก็คืออายุมากที่สุด ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมชั่วคราวนะครับ หากผู้ที่มีอายุมากที่สุดไม่รับหน้าที่ ก็ให้เชิญผู้ที่อายุมากที่สุดรองลงมา หากผู้มีอายุมากที่สุดเท่ากันหลายคนก็ให้ใช้วิธีการจับฉลากนะครับ จนกว่าจะได้ ประธานซึ่งอายุสูงที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้มีอาวุโสมากที่สุด ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมชั่วคราวเนี่ยนะครับดำเนินการให้สมาชิกเนี่ย เลือกประธานที่ประชุมในคราวนั้น นะครับเพื่อทำหน้าที่ดำเนินการเลือกประธานสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่าง ก็คือเมื่อ สมาชิกสภาที่อายุมากที่สุดนะครับทำหน้าที่ชั่วคราวนะครับ เมื่อได้แล้วเนี่ยก็ให้เลือกประธานประชุมในที่ประชุมในคราวนั้น เป็นลำดับแรกก่อนนะครับ โดยประธานในการเลือกประธานที่ประชุมในคราวนั้นเนี่ยก็ให้สมาชิกสภาท้องถิ่นเสนอชื่อผู้ที่สมควรเป็นประธานในที่ประชุมคราวนั้น โดยจะต้องมีสมาชิกสภาท้องถิ่นรับรองอย่างน้อยสองคน หากมีการเสนอชื่อคนเดียวหรือว่าสภาท้องถิ่นเป็นผู้เลือก สภาท้องถิ่นเลือกผู้นั้นเป็นประธานในที่ประชุมชั่วคราวนั้นเนี่ยหากมีการเสนอชื่อหลายคนก็ให้ประธานในที่ประชุม ชั่วคราวนะครับจัดให้สมาชิกมีการลงมติ นะครับโดยวิธีการยกมือนะครับ ซึ่งผู้ที่สภามีมติ เสียงข้างมากเลือกเป็นประธานในที่ประชุมคราวนั้น นะครับก็จะทำหน้าที่ ดำเนินการเลือกประธานสภาท้องถิ่นตามวิธีการที่กำหนดต่อไป นะครับแล้วก็ประธานในที่ประชุมชั่วคราวซึ่งมีอายุมากที่สุดก็พ้นหน้าที่นะครับเมื่อเลือกประธานในคราวนั้นได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสภาท้องถิ่นมีมติเลือกประธานสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่างแล้ว นะครับดำเนินการเลือกประธานก่อนนะครับเมื่อได้ประธานแทนตำแหน่งที่ว่างแล้วเนี่ยก็ให้ประธานในที่ประชุมในคราวนั้นเนี่ย รายงานผลการเลือกประธานสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่าง ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอ แล้วแต่กรณีนะครับเพื่อแต่งตั้งเป็นประธานสภาท้องถิ่น ทันทีนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีองค์การบริหารส่วนส่วนจังหวัดเนี่ยก็รายงานเพื่อทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีมติเลือกประธานสภาแล้วเนี่ย ก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอเนี่ย แต่งตั้งในทันทีนะครับ และก็สามารถดำเนินการเลือกรองประธานสภาต่อไปได้ อันนี้เป็นกรณีการเลือกประธานสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่าง และกรณีนี้เนี่ยก็ไม่มีรองประธานสภาท้องถิ่นด้วย นะครับ